ครับพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้พามาชมรถยอดเขานะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นอัน l3408di นะครับ ของคูโบต้านะครับ ตัวมันสิดีกว่ารุ่นที่ผมเคยถ่ายแต่ก่อนนะครับ ตัวมีซิมีอันลูกกลิ้งข้างหลังไว้รีดกบ คือบ่ สิบ่เฮ็ดให้เป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง คือสิเฮ็ดให้บ่มีร่องนะครับ มันสิรีดให้เสมอกันครับ ตัวรีด ดีอยู่ครับ เพราะว่าเราอันนั้นนะ ตัวนี้เพราะว่าผมก็ แต่บ่ฮู้ว่าไร่เท่าไหร่นะครับไม่แน่ใจเพราะว่าผม เบิ่งแล้วน่าสิอันนั้นอยู่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวรีดที่อยู่ข้างหลังครับ ตัวรีดอยู่ข้างหลังนะครับ ครับที่นี่ มื้อนี้มาลุยแดดลุยฝนนำกันเลยครับพี่น้อง <laughs> โอเคครับ สิเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง กบไถกบไปแล้วนะ ดินสิเรียบไปเลยครับเพราะมีลูกกลิ้งบดค่อยบดค่อยอย่างนะครับ ถือว่าดีอยู่ครับผม เพราะว่าตัวลูกไอ้ตัวอัน นั้นมานี่ก็คือ สามารถซื้อมาใส่ต่อรุ่นใดก็ได้ครับแต่ว่าตัวนี้ผม ตัวยอดตัวนี้ผม บ่เคยเห็นนะครับเพิ่งเห็นนี่แหละครับเพราะว่าตัวยอดตัวก่อนมันจะบ่มีตัวบด ข้างหลังนะครับ แต่ตัวนี้มีอัน ตัวบดให้ครับ ที่ว่า ไว้ครับพี่น้อง มาลุยอยู่นั่นแหละ ครับพี่น้อง มาลุยอยู่ทุ่งนาทุ่งอันนั้นของเขานะครับพี่น้อง แดดฮ้อนขนาดครับตอนเนี้ย โอเคนะ ที่ให้มาชม อันอยู่ให้นี่ครับนะ อ๋อมันสิแม่ พี่น้อง กา พอดี ใส่รถตีดินให้มันร่วนตี ดินให้ละเอียดแล้วก็ ค่อยมาเฮ็ดต่อนะครับ ผมก็มาถ่าย ใส่เวลาบ่ฮอด10 นาทีพี่น้อง ต่องานหนึ่งนะงานน้อยๆหรอกครับเพราะว่า งานใหญ่ก็สิใส่หลายอยู่ครับ พี่น้องไวอยู่ครับ เห็นไหมครับ ลูกกลิ้งตัวหลังเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบว่า ตัวรีดนะครับสิรีดให้ ดินมันเสมอเรียบนะครับ เสร็จไก่เสร็จแล้วครับพี่น้อง เห็นไหมครับ เร็วทันใจครับพี่น้อง ว่องไวสุดๆ <laughs> ปกติตัวหยอดอ่ะโดยทั่วไปนะพี่น้องสิบ่มีลูกกลิ้งข้างหลังเนี่ย ที่ผมเคย ไป จ้างเขามาหยอดนะครับ แต่ตัวนี้สิมีลูกกลิ้งข้างหลังอยู่ครับ ถือว่าดีอยู่ครับ แล้วก็ โอเคเนาะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับครับสวัสดีครับผม